สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นเซตร้อยตัวที่ สาม แล้ว ตัวที่ว่านั้นคือ AEONTS พูดถึง AEONTS ต่อให้หลายๆคนไม่เล่นหุ้นก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็คือบัตรเครดิต AEONTS นั่นเอง AEONTS เป็นยังไงบ้าง ข้อมูลเป็นยังไง ข้อควรระวังคือตรงไหน ดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มเลย การดูข้อมูลเข้ามาที่เว็บไซต์เดิมนะทุกคน set dot or dot th พิมพ์ชื่อหุ้น AEONTS เข้าไปเลย มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ เริ่มแรกเหมือนเดิมไปที่สรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียน คลิกโป้งเข้ามา มันก็จะมาแถบนี้ ให้ทุกคนมาที่ลักษณะธุรกิจนะครับ ก็ให้บริการสินเชื่อรายย่อย ให้แก่ลูกค้าหลากหลายรูปแบบทั้งบัตรเครดิต เช่าซื้อ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล ยังไม่ชัวร์อีกทุกคนจิ้มไปที่เว็บไซต์ของเขา พอทุกคนจิ้มมาเนี่ยมันก็จะมาเว็บนี้ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นกันจะๆเลยว่า AEONTS เนี่ยทำธุรกิจอะไร นั่นก็คือบัตรเครดิต AEONTS พวกนี้เลยนะครับ แล้วก็สินเชื่อบริการสินเชื่อเนี่ยทุกคนสามารถคลิกตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีข้อมูลแบบนี้ให้นะครับ ก็จะมีสินเชื่อเงินสด สินเชื่อผ่อนชำระ สินเชื่อเช่าซื้อรถ นี่นี่คือตัวอย่างนะครับ แค่นี้ยังไม่พอทุกคนกลับมาที่ตรงนี้เราตัวนี้อ่าก็จะมีแบบรายงานข้อมูลนะครับ ก็คือเป็นรายงานประจำปี อันนี้เนี่ยโหลดมาเลยทุกคนแล้วก็แตกไฟล์ออกมา เดี๋ยวผมจะมีทริคให้ดูนะครับ ทริคที่ว่านั้นก็คือนะครับ ทุกบริษัทพี่ๆทุกบริษัทเนี่ยจะมีโครงสร้างรายได้ของบริษัทและบริษัทย่อย ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าเขาหาเงินยังไงแล้วก็หาเงินมาจากไหนตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือการดูเพียงคร่าวๆเบื้องต้นนะครับว่าเขาหาเงินยังไง เราจะได้สบายใจแล้วก็รู้คร่าวๆว่าตัวเนี้ยโอเคทำบัตรเครดิตนะ รายได้สัดส่วนเป็นยังไง ถ้าชอบก็ตามต่อ ถ้าไม่ชอบแบบเนี้ยเราก็จะได้ทิ้งบริษัทนี้ไปเลย และไปเอาบริษัทที่เราชอบนี่คือการสแกนคร่าวๆนะครับอ่ะหลังจากที่เราดูตัวนี้แล้วสิ่งต่อไปที่ต้องดูนะครับว่าอ่ะรู้แล้วว่าทำธุรกิจอันนี้ไปดูงบการเงินกัน ถ้าใครดูงบการเงินหน้านี้ไม่เป็นทักมาในเฟซว่าสนใจเรียนฟรีนะครับผมทำคอร์สสอนดูหน้านี้ไว้เรียบร้อยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทักมาในเพจได้เลยนะครับมาดูในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับก็ประมาณตัวเนี้ยประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับส่วนหนี้สินเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น ซึ่งตัวหนี้สินทุกคนตัวหนี้สินเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจ Finance ส่วนใหญ่หนี้สินจะเยอะอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของธุรกิจ อันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าธุรกิจ Finance เนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันปล่อยกู้อาจจะมีหนี้ศูนย์นะครับนี่คือความเสี่ยงของพวกสินเชื่อปล่อยกู้นะครับก็อาจจะมีหนี้ศูนย์ค่อนข้างเยอะนิดนึงในช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะครับแต่ว่ารายได้ของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างสม่ำเสมอระดับเฉียดเฉียด สองหมื่น ล้านนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าๆอ่าแต่ สองหมื่น ล้านนะครับแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยอยู่อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านแถวๆนี้ ดูคร่าวๆแบบนี้นะทุกคนรายได้สม่ำเสมอกำไรสม่ำเสมอ แล้วก็อัตรากำไรสุทธิตรงนี้เนี่ยมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ อาร์ โอ อี มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าหนี้สินเยอะหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่ารายได้รวมกำไรรวมโอเคนะครับ พี อี เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง นะทุกคนหุ้นที่ พี อี ประมาณ สิบ เนี่ยทุกคน สิบ หรือต่ำกว่า สิบ คือหุ้นที่ถูกนะทุกคนย้ำอีกครั้งว่าถูกไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องดูคุณภาพของธุรกิจว่ามันจะอยู่ได้ยาวๆไหมอันนั้นทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย พี อี สิบสอง ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ พี บี บี ก็ถ้าเท่ากับ หนึ่ง หรือว่าน้อยกว่า หนึ่ง เนี่ยคือถูกมากอ่าแต่ถ้าเกิดว่า สอง นี่ก็คือปกตินะครับทีนี้อยากให้ทุกคนดูบรรทัดสุดท้ายก็คือในส่วนของปันผล ปันผลเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กว่าต่อปีนะครับ สอง กลางๆถึง สอง ปลายๆต่อปีนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นปันผลนั่นเองทุกคน สิ่งที่จะเสริมให้นะครับให้ทุกคนมาที่เว็บ settrade ดอท คอม นะครับ settrade ดอท คอม แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้น AEON เข้าไป แล้วมาที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้น ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตารางการปันผลของ AEON นะครับว่า AEON เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับปันผลเวลาไหนเท่าไหร่นะครับย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยปันผลที่เดือน ห้า แล้วก็เดือน สิบ นะครับทุกคนเดือน ห้า แล้วก็เดือน สิบ นั่นหมายความว่าถ้าทุกคนซื้อหุ้น AEON ลงทุนใน AEON เนี่ยทุกคนจะได้ปันผล สอง ครั้งในประมาณเดือน ห้า แล้วก็เดือน สิบ อ่ะทุกคนก็จะวางแผนในการลงทุนได้นะครับแต่เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเสริมให้และผมเสริมให้นักเรียนในคลาสวันเยียทุกคนพี่ๆในกลุ่มคัดหุ้นทุกคนคือย้ำหนักมากก็คือเรื่องเทรนด์ถ้าอยากซื้อแล้วหุ้นขึ้นเร็วอ่ะให้ดูเทรนด์ด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญมากทุกคนไม่ต้องเก่งกราฟอะไรมากๆนะครับทุกคนขอแค่ดูเทรนด์เป็นก็พอดูเทรนด์ฉบับง่ายๆนะครับฉบับมือใหม่แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนดูกรอบนี้อ่ามันเด้งขึ้นเด้งลงใช่ไหมทุกคนเด้งขึ้นเด้งลงแบบเนี้ยคือเทรนด์ของมันคือออกข้างออกข้างหมายความว่าไม่ไปไหนเลยทุกคนมันเรียกว่า sideway sideway นี่คือไม่ไปไหนเลยเห็นไหมว่ามันเด้งอยู่ในกรอบเด้งอยู่ในกรอบแต่มันมีจังหวะหลุดกรอบออกไปแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาในกรอบถ้าทุกคนวาดภูเขาแบบนี้ทุกคนจะเห็นว่าภูเขาเนี่ยมันต่ำลงแล้วก็ยกขึ้นใช่ไหมอ่าทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนอยากซื้อแล้วหุ้นขึ้นเนี่ยทุกคนอย่าซื้อหุ้นที่มันภูเขาต่ำลงเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เฉลยว่าไอ้ภูเขาเนี่ยจะยกไหมก็คือตีนมันยังไม่ยกไงทุกคนเห็นไหมหัวภูเขายกแต่ตีนภูเขาไม่รู้ว่ามันจะยกขึ้นไปต่อไหมหรือว่ามันจะย่อลงมาก่อนตัวนี้คือเราไม่แน่ใจรอให้ชัวร์รอให้มันวาดก่อนทุกคนค่อยหาจังหวะซื้อแบบนี้ก็ได้หุ้นแบบไหนที่ไม่ควรเล่นนะทุกคนต่อให้มันถูกก็ตามนะถ้าเทรนมันเป็นขาลงขาลงคือไงสั้นๆแบบนี้ทุกคนเนี่ยถ้าภูเขามันต่ำลงแบบเนี้ยอย่าเล่นนะทุกคนอย่าเล่นเด็ดขาดให้มันทำอะไรให้มันทำแบบนี้ก่อนนะให้มันยกขึ้นมาก่อนให้ภูเขามันยกขึ้นมาแบบนี้ก่อนเนี่ย ให้ภูเขาลูกเนี่ยมันยกขึ้นมาก่อน แล้วทุกคนค่อยหาจังหวะซื้อ นี่คือ trick ที่สำคัญมาก ถ้าสมมติว่าทุกคนมา train กับผม หนึ่ง ปีนะครับวันเดียวเนี่ย ถ้าเรื่องนี้ไม่ให้ผ่าน ผมจะไม่ให้ทุกคนไปไหน ผมจะไม่สอนเรื่องอื่นให้ทุกคนจนกว่าทุกคนจะดูเรื่องนี้ผ่าน เพราะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชี้เป็นชี้ตายชี้เป็นชี้ขาดให้นักลงทุนที่จะซื้อแล้วหุ้นขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเสริมให้ ถ้าใครสนใจที่จะ train อยากสนับสนุนก็มาคอร์ส one year ได้นะครับ ผมจะ train ดูแลแบบส่วนตัวนะครับ ย้ำว่าส่วนตัวก็คือจะมีไลน์ส่วนตัว call คุยกับผมได้ แล้วก็ train พี่ๆแบบจับมือทำเลยอย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่ผ่านทุกคนไปไหนไม่ได้นะครับ ผมจะ train เป็นตัวต่อตัวเป็นคนๆไปทำไมต้อง train เป็นคนๆเพราะว่าชีวิตคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ผมจะแนะนำวิธีที่มันเหมาะกับชีวิตพี่ๆให้สำหรับคนที่อยากลอง one year coaching นะครับสำหรับข้อมูลของ AEON ก็เท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของ AEON ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีความรู้เพิ่มเติม สามารถแชร์ในคอมเมนต์เล่าสู่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ฟังได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้ผมทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ